เจี๊ยบที่เขาบอกว่ามีที่สองแสนสองแสนก็ว่ามันอยู่ตรงไหน
นี่ไงเนี่ยเนี่ยอยู่ซ้ายมือข้างหน้าเนี่ย
อ๋อต้องมีธงอะนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ราคาเท่าไหร่นะ
สองแสนหกหมื่นห้าพันบาทราคาว้าวมาก
ที่เขาว่ากันนะนะ
ใช่ค่ะนี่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 เข้าไปเลยเนี่ย
แล้วราคานี้ ซอยเนี้ยนะ
ใช่เข้าไปเลยถนนดี
อ้าว เดี๋ยวข้างหน้านั้นไปวัดสระลงเรือใช่ไหม
ใช่ค่ะ กิโลกว่าๆเองค่ะ
วัดสระลงเรือที่มีสมเด็จพระพุทธยันโตเหรอ
ใช่ใช่มีชาวบ้านกำลังทำอะไรเนี่ย
โอ้ชาวบ้านกำลังหาหอยกันโอ้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์
ใช่ <laughs> อยู่ยังมีความสุขค่ะพี่บอย
นี่ ตรงเนี้ยเหรอที่เขามีมีมีเขาเรียกที่ที่สองแสนอะไรนะ
สองแสนหกหมื่นห้าพันบาทค่ะ
โอ้โหติดลาดยางด้วยใช่ไหม
โอ้โห ถนนดีมาก
เฮ้ยเขามีไฟฟ้าด้วย
มี
ประปาล่ะ
มีพร้อมใช้เลยค่ะ
คุยมาแล้วใช่ไหมเนี่ย หาข้อมูลมาหมดแล้ว
มัน มันมีจริงๆ ก็มาดูสิมาดูสองรอบแล้วเนี่ย
อ้าวนี่นี่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมนี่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 ผมมาหากี่รอบผมก็งงนะนี่ที่ดินสองร้อยตารางวาสองแสนหกหมื่นห้าพันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โฉนดคุดแดง
คุณแดงเลยค่ะ
นี่วิวอย่างนี้เลย
วิวสุดยอดเลยอะสวยจริง
อ่าลมแรงมาก น้ำท่วมไหมเนี่ย
ไม่เคยท่วมค่ะ
โอ้น้ำไม่เคยท่วมแล้วก็เพื่อนบ้านล่ะ
เพื่อนบ้านรอบทิศทางค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างค่ะ
โอ้โหเนี่ยเหรอเอ๊ะเขาทำไมที่เขาเท่ากับถนนเลยล่ะ
ค่ะ อ้าว จะเป็นที่ธุรกันดารเหรอพี่บอยอยู่ติดถนนนี่แหละ
โอ
อุ่นใจ
้
ไปมาสะดวกถอยร่างถอยปุ๊บปุ๊บปุ๊บกลับรถสบาย
ติด แล้วมันก็ไม่ได้ต่ำกว่าถนนอะไรเลย
ใช่ค่ะ
อ่าปลูกบ้านได้
ได้
โอ้นี่นี่นี่รู้สึกมันจับจองกันเยอะแยะแล้ว
ค่ะ
หาตั้งนานตรงนี้เองอุ้ยมีท้องนาด้วย
มีโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ
โอ
เนี่ยภูเขาลูก้โตๆเนี่ยค่ะพี่บอย
ไหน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 
เนี่ยภูเขารอบทิศเลยนะ
อ่า
อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังรถเราอีกนะ
มีภูเขาอีกหลายลูกเลย
ใช่ค่ะภูเขารอบด้าน
เอส น้องลูกเจี๊ยบบอกว่าสองแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยตารางวาอย่างนี้ไม่ใช่เงินจองเยอะไหม
โอ้ยเงินจองไม่เยอะเลยค่ะ เพียงสองหมื่นบาทเท่านั้นเลย
อืม
เราให้ระยะเวลากี่เดือนก็ได้ แล้วเราค่อยค่อยโอน ค่อยให้เงินทีหลัง
อ๋อคือคุย
จองไว้ก่อนสองหมื่น
คุยง่ายเลย
คุยง่าย
อ่านี่ท่านผู้ชมต้องมาชมให้ได้เลย
เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ มาดูมาชอบก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ขอให้ชอบก่อน อ่าขอให้ชอบก่อนแล้วค่อยว่ากัน
อืม ใช่ค่ะ
นี่เข้าไปนิดถนนมันไปไหนอะ
ถนนนี่ก็เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนอยู่ข้างในค่ะ
อ้าวอย่างนี้ต้องสนใจละ
สบาย
อย่างนี้ถ้าสนใจนี่โทรมาเบอร์อะไรนะ
เบอร์โทรลูกเจี๊ยบ ศูนย์ เก้า สี่ หก แปด ห้า หก ศูนย์ หก สี่ค่ะ
อีกสักรอบที่ลืมแล้ว
ศูนย์ เก้า สี่ หก แปด ห้า หก ศูนย์ หก สี่ ค่ะ
อ้าวท่านผู้ชมคนคนใดท่านใดสนใจก็โทรมาแล้วกันที่อย่างบรรยากาศอย่างนี้เลยนะ
บรรยากาศสุดยอดมาก
โอ้โล่งโปร่งเลย
ค่ะ
โอ้มองมาทางไหนก็สุดลูกหูลูกตาเลย
ค่ะ
เฮ้ยสวยจริงสวยจังเลยลูกเจี๊ยบ
สวย ถ้าไม่สวยก็ไม่พามาหรอก
อ่ะ อ้าวโอเคโอเคโอเคแล้วที่หากับข้าวกินนี่เยอะเลยมั้ง
นี่นี่นี่เขานี่นี่นี่ครัวเฟื่องฟ้าเนี่ยรถราชการเนี่ยมากินกันเยอะเลยเนี่ยออกหน้าปากทางซ้ายมือก็มีอาหารป่าเจ้าดังเยอะแยะเลย
โอ้ อ่ะไปไปไปหาอะไรกินกันก่อน
ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมยังไงก็สนใจก็โทรมาแล้วกันนะ
ค่ะ
ห้วยกระเจากาญจนบุรีตำบลสระลงเรือใกล้ๆกับวัดสระลงเรือของสมเด็จพระยันโตพรหมศรีที่นั่งอยู่ในเรือสุพรรณหงส์อยู่ไม่ไกลนี่แหละแล้วก็น้ำไม่ท่วมไฟฟ้ามีประปามีโฉนดคุดแดงด้วยอ่ะสนใจยังไงก็ต้องมาคุยกัน
ค่ะ ค่ะ